สวัสดีนะคะแม่แม่จ๋า
รวมกับแม่แม่คุณพ่อ เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยนะคะ
เจอกับช่องพังคำแพงชาแนลนะคะ วันนี้เราได้แวะมานะคะหาน้องเนเปียด้วยนะคะ
แต่ว่าตอนกินเราไลฟ์สดเอาเนาะพ่อเนาะ
ลูกลูกสาวของ บ่าวผู้ชายบ่
ผู้ชาย
ลูกสาวเพิ่นนะคะ
เออลูกสาวผู้ชาย
น้องเนไปไปไหว้แม่
วันเกิดลูกสาวของ
แม่อย่าเพิ่งเอาจานมามา
บ่าวผู้ชายนะคะแม่แม่จ๋า นี่
เอาวางไว้
จัดวันเกิด
เดี๋ยวไปไหว้แม่
ลูกสาวของผู้บ่าวเจ๊คำแพงนะคะ วันนี้วันเกิดของน้องเนเปียแม่ควัน ได้แวบเข้ามาเห็นพอดีนะคะนะก็เลยเก็บภาพนะคะ ให้แม่แม่ได้ดูนะคะ ใส่ชุดสวยๆเลยนะคะ น่ารักน่ารักไปแล้วนะคะ ตูดตูดตูด <laughs> คุณยายนะคะ ดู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  น่ารักโอ้ยเอาดอกไม้ให้แม่ด้วยนะคะ
สวัสดีที่สวยนะเปีย ขอพรจากแม่เร็วแม่ผู้ให้กำเนิด
ชุดสวยๆนะคะ ชุดสวยๆอ๋อ เอ้ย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 น่ารักน่ารัก เอ้ยและพวงมาลัยนะคะ เอ้ยไหว้แม่ด้วยนะคะ
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะน้องเนแม่ทองเงินอวยพรให้ด้วยนี่ให้หนูเนเป็นเด็กดีของครอบค่รัวนะคะ
เอ้ยจับมือด้วย นี อื้ออื้อแม่จ๋าแม่จ๋าเนเปียไหว้นะคะ วันนี้วันเกิดเนเปียจ้า เสร็จแล้วนะคะ โอ้ยชุดเพิ่นเป็นตะอ่อนซ้อน
เอาแล้วแต่เจ้าก็ย่างไปพุ่นวะพาย่างไปพุ่นวะ ไปคุกเข่าอยู่หมองพุ่นไป บายบายพ่อพร้อมไป
ไปไหว้พ่อต่อนะคะพู
เออ
น
เอออยู่ครอบครัวเดียวกันนะคะพ่อก็อยู่ครอบครัวนี้แม่ก็อยู่ครอบครัวนี้นะคะ
เป็นครอบครัวเลยนะคะทั้งพ่อและแม
แล้วก็กลับมาไหว้ยาย่
นะคะ
ไหว้ยายไหว้ป้า
นี่
แม่มาอวดตัวไหนใจ ไม่ตกใจตัวอีหยังยาย
ชุดสวยมากนะคะ ชุดสวยมาก ทานได้บ่นี่
มาค่ะมาถ่ายด้วยกันค่ะ
นี่มีโอกาสได้มานะคะแวะเข้ามา
อันนี้เปียวไหว้พ่อแล้ว
นี่ อันนี้ไหว้พ่อนะคะ ไหว้คุณพ่อ
บนสูงลูก
นี
ขอพรจากพ่อผู้ชายนะคะ
่ พวงมาลัยเออพวงมาลัยให้แม่แล้วอ๋อคุณพ่อจุ๊บจุ๊บแล้วนะคะ
โอ้โหจุบจุบลูกด้วยนะคะ
คุณพ่อจุ๊บจุ๊บแล้ว <laughs> จุ๊บจุ๊บแล้ว
มามามาไหว้คุณยายกับคุณป้าด้วยถ้าไม่มีคุณยายก็ไม่มีแม่ทองเงินหนูก็จะไม่ได้ออกมานะลูก
ให้อยู่ดีมีแห้งได้อลูกหลาเด้ออีพ่อเพิ่นว่าเอ้ยนี่นะคะผู้บ่าวเจ๊คำแพงของเรานะคะ
จับไปตัวเนาะ
นี่เบิ่งเบิ่งชุดเพิ่นอุ้ยเพิ่นตะตีตูดอีหลีเด้อจ้าแม่แม่จ้าน่ารักน่าชังนะคะ อันนี้ก็ทองนะคะนี่ก็ทองเอ้ยเดี๋ยวไปเอาทั้งหน้าก่อนอุ้ยตูดตูด ตีตูด
ไป มายายแล้ว โอ้เห็นหลานใจดีเลย
ชุดงามโพด ชุด ชุดงามกันละยาน เอ้ย
โอ้ยเอ็นดูเขารักป้านะคะป้าก็รักหลานมากๆเลย
อุ้ย รักกันรักกัน
เอ็นดูเอ็นดูมากนะคะ
เอ้ย
ขอพรจากป้าละลูกฮะ โอ้เนเปียขอพรขอพรจากป้านะคะ คุณพ่อคุณแม่ เอ ซี มาอวยพรให้น้องเนกันนะคะพ่อจ๋าแม่จ๋า
เออได้ใส่ชุดสวย
เออ โอ้ขอพรบ่หยุดเลยเนาะโอ้อ่อนกัน
อ๋อคุณเป่าเป่าหัวละอ๋อ
เออ
มามาเดี๋ยวเปียมา
อ่า
มา เร็วมาเร็วมาเร็วมา
แม่จะไลฟ์สดนะพ่อเดี๋ยวอันนี้จะปิดกล้องแป๊บนึง
ลุยเลยเดี๋ยวดึงขาลงไม่ยง
เดี๋ยวไลฟ์สดก่อนนะจ้าเอาออกก่อนจ้า
สวัสดีกำลังก่อนจ้าสวัสดีกำลังก่อน ก่อนจะกิน
มาอยู่นี่บ่วะ
สวัสดีกำลังก่อนจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไปยกปากครับ
นี่ตัวเจนของสาวเนเปียนะคะแม่จ๋า
เอาโทรศัพท์พี่เอิบแหนมันจังชัด
อ่อนซ่อนแต่ชุดนี่ล่ะ อ่อนซ่อนแต่ชุดนี่ล่ะ ผ้าไหมแพรว่าเลย มาจากโกสุมคุณยายว่า
นี่ก็วัดบ่วัดจะไหนวัดบ่วัดจะไหนวัดสุโต เฮ้ยบ่วัดจะไหน
เอ้ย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 
ของโปรดเขาคือกล้วย
ของโปรดเขาคือกล้วยค่ะของโปรดเนเปียคือกล้วยนะ
มุงใหญ่เนี่ยอยู่เลยไปกินตัวกินตัว
ใส่สุดแล้วบอกสวยเลย สาวสวยเลยแล้วเบิ่งข้อเพิ่น โอ้นะคะสมาชิก ลูกสาวสวยๆนะคะ เจ๊คำแพงสิมีวาสนาคือเพิ่นบ่น้อ
ถอยปะ
แม่แม่จ๋าสิมีวาสนาได้ลูกสาวลูกชายสวยๆหล่อๆคือพ่อผู้ชายบ่น้อได้แล้วแม่นบอกคุณยายว่าได้ไปแล้วคุณยายว่า
เดี๋ยวก็มี
ลูกสาวลูกชายรุ่นกันอีกเทื่อนึงนะคะสาวๆเป็นตาฮักคือน้องเนเปียบ่น้อ
มีคนตั้งขากล้องให้บอก ที่ไล่สด
มาขอน้องน้ำน้องเนเปียเด้อนี่
เอาจากเอาจากนาทีหนึ่งก็ได้ มีคนถ่ายให้ไหมไหนน้องจะเป็นมือกล้องให้มาคนสวยเสื้อแดงมาเป็นมือกล้องให้เนี่ยอันจากนาทีหนึ่งก็ได้เดี๋ยวถ่ายตอนอันนี้เดี๋ยวตอนไล่ตอนตอนกินแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่าย
นี่เบิ่งเลี้ยงสร้างน้ำ <laughs> เฮ้ยมีควันตัวน้อยมีควันตัวน้อยนะคะถอย
ถอยถอย
จอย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 
มิวเอาแบ่งกันเอาไปฝากกินนะแม่
นี่ยังก็หยุด
จอยจอยจอยเฮ้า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 ควานช้างตัวน้อยเฮ้ยเป็นตะสร้างแห้งนะคะ
แม่ป้ากินนะ
นี่ยังเดี๋ยวหนูไล่สดอยู่อย่าพึ่งขัดมาชมก่อน
กระดิกขานะ โอ้ย
คือบ่นั่งกันน่ะ
ถ้าคุณอยากกินแล้วอยากกินอีกเนี่ยยกมือบัดดีนะ
เดี๋ยวอย่าพึ่งเด้อแม่ไล่สดอยู่อย่าพึ่งแป๊บนึงรอแม่แม่เขามาก่อน
เมื่อปล่อยเขาหลอกเขากินอย่างนั้นแหละกินมันหมดง่ายหรอก
โอ้ยได้แล้วคุณได้แล้ว
ถ้าจะกินหมด
ไง
ไปนี่แล้วนี่ไปกินนั่นนี่แล้วกัน
เดี๋ยวสินกันเอาผาขึ้นหัว
กินเขาแล้ว
สุดสุดสุดชุด
ขึ้นเลย
โอ้เสียงหยังจะไปทาเสียง
สวยสวยโอ้ยเบิ่งเพิ่นเลือกกินตะกล้วย
หอดเที่ยงพอดีเฝ้าไปเฝ้ามา
บ่เขาสินเข้าเดียว
บ่อยู่เด้ออย่าว่าข้าวเดียวยังบ่ทันได้เที่ยงอยู่เลยนะ
มีแต่คนมาถวายแต่ว่าหมอเสร็จบ่ต้องออกมาสามโมงสอง
อย่าสว่าเด้อ
พูนผู้บ่าวเดี๋ยวพาไปแอบเบิ่งผู้บ่าว
บ่ต้องไปดอกไปผู้เดียวก็พอแล้วล่ะ
พาไปแอบเบิ่งผู้บ่าว
เอาไปเซ็นทำ
ชึบนี่ผู้บ่าวของเราลูกเขยลูกเขยแม่แม่เด้อจ้า นี่ลูกเขยแม่แม่โอ้ยไปทางใดจังสิเห็นสัตว์เดี๋ยวพาแม่แม่ไปเบิ่งกันนะคะนะไปทางใดจังสิเห็นชัดเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ควันแม่ควันสิแวกเข้าไปนี่นะคะนะอุ้ยอ่อนซ่อนกล้วยคุณยายอ่อนซ่อนกล้วยอ่อนซ่อนอ่าพวกมะละกอนะคะนี่เลยนะคะรอบอนะคะเจเพิ่นเลือกเองนะคะหล่อมากๆนะคะสง่ามากเลยนะคะผู้บ่าวของเจนะคะแม่แม่จ๋าพาแม่แม่มาเบิ่งลูกเขย <laughs> แล้วก็มาเบิ่งมาพ่อวันเกิดนะคะมาพ่อวันเกิดนั่นลูกสาวของอ่าผู้บ่าวผู้ชายนำพอดีพ่อ เอฟ ซี เพิ่นจัดให้นะคะเนาะจัดวันเกิดให้น้องเนเปียนะคะน้องเนเปียมีชุดสวยๆใส่ตะมุตะมิเลยนะคะชุดสีแดงผ้าไหมตะมุตะมิเป็นตะตีเป็นตะอ่อนโซนก็เลยบอกเพิ่นว่านะคะไม่ค่อนผ้าว่าเนเปีย ให้ได้น้องแน่เด้อมาขอน้องน้ำเด้นี่ มาขอนำผู้บ่าวผู้ชายนำนะคะ นี่เลยนะคะ หล่อไหมคะหล่อไหมคะหล่อเนาะค่ะเนาะแม่แม่จ้ะเพิ่นเพิ่น ฝากแม่ๆนะคะ เป็นกำลังใจ ให้ครอบครัวพังคำแพงชาแนลด้วยนะคะลุ้นๆไปด้วยกันกับแม่ควานนะคะแม่แม่จ๋าลุ้นๆไปน้ำกันกับแม่ควานผ้าเนาะค่ะเนาะหวังว่าเฮาสิมีบุญวาสนานะคะได้ตัวน้อยๆออกมาแล่นเล่นคือเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ขอฝากแม่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพังคำแพงชาแนลด้วยนะคะแม่ๆจ๋าเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเฮาเนี่ยเด้อเด้อค่ะ คลิปนี้นะคะแม่ควานขออนุญาตนะคะ จบคลิปก่อนนะคะแม่แม่จ๋า กับความอ่ารอๆนะคะ จบคลิปที่ความรอๆของผู้บ่าวนะคะ ขอบคุณแม่ๆนะคะ ที่ติดตามนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ อ่าแม่ควานเรื่อยมานะคะ ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะแม่แม่จ๋า สวัสดีทุกท่านนะคะ